จุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มจากตำรวจโรงพักวังสมอนะครับ เริ่มจากเป็นกลุ่มวังสมอ Police Shooting Club ครับ จับกลุ่มกันยิงปืนก่อน แล้วก็พัฒนาสนามแห่งนี้ครับเมื่อทีมมันเติบโตครับ จากการไปยิงหน้ารางวัลยิงแข่ง ก็มีพี่เพื่อนน้องที่มีความชอบเหมือนกันเข้ามา ก็ขยับขยายจากวังสมอ Police Shooting Club มาเป็นแค่เวเตอร์ครับ มาก่อนมาก่อน ต้องให้มันพูดภาษาอีสานเนี่ย
ตอบมันโน่ พร้อม เฮ็ดสนามขึ้นมาก็หวังว่าเฮาเนี่ยสิได้ประโยชน์ในการที่มีสนาม คือพัฒนาตัวเจ้าของจากการมีพื้นที่หม่องนี้อยู่ พัฒนาอีหยังพัฒนาเรื่องหนึงทักษะการใช้อาวุธปืนการฝึกทักษะยุทธวิธีของเฮาอีหยังพวกนี้ที่เฮาพอสิมีความรู้อยู่บ้างนิดนิดหน่อยๆเล็กๆน้อยๆก็มาแชร์กัน ผู้นั้นเคยไปหม่องนี้ผู้นี้เคยไปหม่องนั้นเฮาเคยเฮ็ดงานจังซี่โตเคยเฮ็ดงานจังซี่ ก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ในการ แลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็พัฒนาตัวไปนำกันจังซี่ครับ
ไปหาผู้บาดเจ็บใช่ไหมครับ แต่คราวนี้แค่โอเปอเรเตอร์ครับ อีกคนหนึ่งนะครับ
แข่ Operator มัน หาคำนิยามที่มัน จับมันได้เป๊ะๆเลยก็คงสิบ่มี แต่พอสิอธิบายได้กลุ่มพื้นที่ที่เฮามาเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันแล้วก็พัฒนาตัวเจ้าของไปในวิถีทางของแข่แข่เนี่ยมันมีความหมายหลายอย่าง มันสิมีทั้งแข่หนังหยาบแข่มึนแข่ดีแข่คุณธรรม แต่ว่าเฮาเนี่ยสิสถาปนาตัวของเป็นแข่คุณธรรมเนี่ยเฮาสิบ่เป็นแข่แบบ อีหยังจังซั่นแข่เลอะเทอะบ่เอาเป็นแข่สมัยใหม่เฮาเป็นแข่คุณธรรม แล้วก็พยายามแบบผลักดันองค์กรเฮาในบทบาทหน้าที่ของเฮาไปจังซี่ ด้วยวิถีทางของแข่
แล้วว่าการที่วัสดุมันปักคาอยู่เนี่ยมันก็เป็น
Medicare เนี่ยจุดเริ่มต้นของมันก็คือการที่นั่งคุยกันกับทีมงาน ตอนนั้นเนี่ยมันสิมีเชษ ครูเชษเนาะเชษนี่เขาเป็นนยเก่าที่นี่เขาออกมา ที่นี่เชษเนี่ยพื้นเพเขาเป็นคนอยู่นี่แหละเขากับย่างป้วนเปี้ยนไปหาเขาได้ยินข่าวว่าหม่องนี้มันมีสนามมีหยังสิลองมาหาก็เลยได้ฮู้จักกัน คุ้นเคยกันไปสักพักหนึงเนี่ยเชษบอกว่าฮู้จัก อ้ายคนหนึงแกเป็นคนนครพนม เขาสิกลับบ้านอยากมาเล่นนำกันมาหยังสิทีเนี่ยเขาก็บอกว่าฮู้จักพี่อ้นได้ว่าพี่อ้นนี่คือผู้ใด แล้วพวกเราก็บ่รู้จักกันตอนนั้น ทีนี้ก็เลยมาฮู้ทีหลังว่าอ๋อ พี่อ้นนี่คือ เจ้าของเพจ Medicool Medicool เนี่ยเขาก็เฮ็ดคอนเทนต์สาย ในการปฐมพยาบาลอีหยังประมาณนี้เฮาก็ติดตามเขาอยู่เฮาก็โอ้โอเค น่าสิได้อีหยังดีๆจากเขา ก็เลยลองเว้ากันเบิ่งบ่ว่า กลับบ้านมาว่างจักมื้อสองมื้อมานั่งเล่นคุยกันเฮ็ดกิจกรรมอีหยังประมาณนี้บ่ คนที่มาร่วมกิจกรรมสิได้อีหยัง ก็คือโอเคความรู้ใหม่ๆที่คุณสิได้ สิ่งที่คุณบ่เคยรู้อีหยังหลายๆอย่าง ประสบการณ์ของผู้เข้าร่วมรับการฝึกการอบรม มันแชร์กันได้ ในเรื่องพวกนี้ แล้วเฮาก็สิได้พรรคพวกพี่น้องมาเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักแล้วก็ อาจสิได้อีหยังติดตัวกลับไปแหน่ผู้นั้นอาจสิได้นี่ผู้นี้อาจสิได้หันผู้นั้นอาจสิมีนี่มาเว้าสู่กันฟังอิหยังจั่งซี้สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเป็น มิตรภาพ ของพรรคพวกเพื่อนฝูงเฮาก็รู้จักกัน จุดมุ่งหมายหลักจุดมุ่งหมายแรกคำแรกที่เราคุยกันเฮาอยากสิไปตัวใดก็คืออยากพัฒนาตัวเจ้าของ บ่ว่าสิเป็นเรื่อง การฝึก ความรู้ทักษะในการยิงปืนอีหยังหลายๆอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ มันก็เป็นสิ่งที่ผูกเฮาไว้นำกัน ระหว่างทางเนี่ยมันก็ ต้องใช้เวลาแหน่เฮาก็อาจสิเดินไปนำกันบ่รู้ว่าสิไปทางใดแต่ว่าตราบใดที่ความเหนียวแน่นมิตรภาพของเฮา ยังฮักแพงกันอยู่จั่งซี้ก็คิดว่าสิไปอีกไกลแล้วก็ตั้งใจสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดรวมถึงสร้างพื้นที่หม้องนี้ให้มันดีขึ้นให้ผู้คนให้กลุ่มคนที่เขามักหรืออิหยังกับเรื่องพวกเนี้ยให้เขาแบบประทับใจแล้วก็อยากสิมาร่วมมาเล่นมื้อนี้อาจสิบ่มีโอกาสมาแต่ว่ามื้อหน้าอาจสิอยากมาก็ได้
รู้สึกยังไงครับที่มาในงานนี้ครับ
รู้สึกดีครับ มันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่ได้หาง่ายๆ นะครับมันต้องมาเรียนกับ ผู้เชี่ยวชาญจริงๆครับเอาไปใช้ในยามจำเป็น เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหน
เคยมา Medicare ในครั้งแรกกับครั้งนี้แตกต่างยังไงบ้างครับ
แตกต่างกันเยอะครับผม ทั้งระบบทั้งอะไรก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผม
อาชีพยังไงบ้าง
อ๋อจะปรับใช้ในอาชีพคือหากพบอุบัติเหตุหรือว่าสามารถแบ่งปันความรู้ให้ผู้คนกำลังพลในหน่วยได้และประชาชนทั่วไปได้ผมก็จะนำไป เผยแพร่ครับแล้วก็นำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ก็เรียนเชิญนะครับใคร สะดวกก็ได้ความรู้จริงๆครับแล้วก็ได้ไปใช้จริงๆแหละเรื่องการปฐมพยาบาลเนี่ยเพราะเราเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ต้องใช้อยู่แล้วครับ
เคยออกเหตุเนี่ย โดนยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกนะครับแล้วกระสุนเนี่ยมันมาออกข้างๆนะกระสุนมาออกข้างๆมันฉลับแล้วมันก็ออกรูข้างๆนะครับ ก็ให้เราตรวจดูบริเวณรอบๆจากนั้น อย่าลืมตรวจบริเวณ
ที่เบิ่งอยู่นะครับไผที่อยากมาร่วมสังเกตการณ์หรือมาเบิ่งการฝึกหรือว่าอยากมาเล่นมาหยัง พื้นที่หม้องนี้นะครับสนามฝึกยุทธวิธีที่สภ.วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีก็พร้อมที่จะ ต้อนรับและก็มอบมิตรภาพมอบสิ่งที่เฮาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เฮาสิให้ได้มอบกลับไปให้เสมอพื้นที่หม้องนี้ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ประชาชนบุคคลทั่วไปสนใจอยากไปแข่งด้วยไปร่วมทีมได้ครับยินดีครับเพราะว่าในกลุ่มมีหลากหลายสาขาอาชีพมีทั้งทนายมีทั้งพ่อค้านะครับ มีไม่ใช่ตำรวจก็มีหลากหลายอาชีพอยู่นะครับแต่ว่าบริบทที่เราพูดถึงเรื่องยิงปืนนะก็เรารวมทีมกันไปแข่งรายการนู้นรายการนี้อะไรประมาณนี้ด้วยกันมาเล่นด้วยกันได้ครับจอยกันได้ครับทั้ง ID PA IPSC ได้หมดครับ